Like and Subscribe เอาละทหาร เราจะบุก
ฮูล่า
โต้ตอบสหรัฐ
ฮูล่า
และ จบสงครามนี้ให้ไวที่สุดให้ได้
ฮูล่า
ฮูรา ไปใส่พวกแก โอ้ย เปลี่ยนโหมดปืนก่อนดีกว่า ใส่ใส่ เราต้องยิงมันให้ตาย ยิงมันให้ตาย มันหายไปไหนแล้ว พวกสหรัฐมันหายไปไหนแล้ว ตั้งไง เจอมาแล้ว มันตายแล้ว เอาละ ฮะ โอ้ย ยิงเจ็บเกินนะเนี่ย ไม่นะ เราเหลือกันแค่ห้าคน มันเหลือหนึ่ง มันเหลือตรงไหน มันเหลือตรงนั้นเหรอ มันตายหมดแล้วหรือเปล่า โอเค บุกอีก ต้องบุกมันอีก ยิง ยิง ฮูล่า เจอมันแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย เรายึดได้แล้ว เรายึดมันได้แล้ว